ทีนี้ก็มาถึงเรื่องของบาปบุญคุณโทษในเรื่องนี้เกิดจังหวัดลพบุรีครับนานหลายปีมาแล้ว ตอนที่คุณ นิยมนี่ยังอยู่โรงเรียน เดินไปโรงเรียนแล้วก็เดินกลับบ้านเมื่อโรงเรียนเลิกตอนบ่ายเนี่ยต้องเดินผ่านบ้านตาในยายน้อยทุกวัน อ่า ตาในคนที่ คุณนิยมพูดถึงเนี่ยอุปนิสัยแกเป็นคนชอบล่าสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์บกสัตว์น้ำไม่ว่าจะเป็นสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ ถ้ากินได้และเป็นอาหารได้เนี่ยไม่เคยพลาดละ วันนี้ก็เช่นเดียวกันหลังจากที่คุณนิยมเดินออกจากบ้านมาได้ไม่ไกลเท่าไหร่เพื่อจะไปโรงเรียนตามปกติ คุณนิยมก็เดินสวนทางกับตาในเข้าพอดี ด้วยนิสัยชอบพูดชอบคุยของคุณนิยมเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ชอบทักทายทุกคนเมื่อเดินสวนกันไม่ว่าจะรู้จักไม่รู้จัก ยิ่งถ้าเป็นคนรู้จักมักคุ้นกันนะดีละทีเนี้ยเป็นถามโน่นถามนี่ให้วุ่นไปหมด จนบางครั้งถึงก็โดนตะคอกถึงจะหยุดถาม คุณนิยมก็ถามตาในไปว่าตา ตาแบกปืนจะไปยิงอะไรแต่เช้าเชียววะ จะไปยิงนกกินลูกไทรในป่านู่นเอาวะ ตาไปตัดไม้เมื่อวานเห็นนกมันกินลูกไทรเต็มไปหมดวันนี้ก็เลยจะไปช่วยสงเคราะห์มันหน่อย เอารถตาไปยิงพวกมันไม่กลัวบาปเหรอ เอ้ย ตั้งแต่ตาเกิดมาอายุก็สี่สิบจะห้าสิบอยู่แล้วเนี่ยตายังไม่เคยเห็นตัวบาปเลยว่าหน้าตาหัวหูมันเป็นยังไง แล้วเอ็งรู้ได้ยังไงว่ามันเป็นบาป ครูเคยสอนที่โรงเรียนน่ะแล้วแม่ก็เคยสอนด้วยที่บ้าน งั้นวันนี้ ถ้าเอ็งไปถึงโรงเรียนเอ็งลองถามครูเอ็งดูสิว่าไอ้บาปตัวที่ว่าเนี่ยตัวมันเป็นยังไงรูปร่างมันเป็นยังไงนะแล้วเอ็งมาบอกข้าหน่อยนะ <laughs> ตาในพูดแล้วก็เดินไป คุณนิยมก็เดินไปโรงเรียนต่อรู้สึกเคืองตาในนิดๆที่แกไม่ยอมเชื่อ หลายวันต่อมาก็ยังเห็นตาในแบกปืนไปยิงนกทุกวัน คุณนิยมก็ให้นึกลังเลใจซะแล้วเพราะว่าเห็นตาในแกทำแต่บาปทุกวันไม่เห็นแกเป็นอะไรสักที แล้วก็พาให้รู้สึกไม่พอใจครูด้วยแม่ด้วยที่หลอก หลอกคุณนิยมห้ามไม่ให้ฆ่าสัตว์ แล้วในที่สุดก็เก็บความรู้สึกนี้ไม่ไหวก็เลยเอ่ยปากถามแม่ในขณะที่แม่กำลังนั่งพับผ้าเพื่อจะเตรียมเก็บเข้าตู้แม่แม่ การฆ่าสัตว์นี่มันบาปจริงหรือเปล่าอะ บาปสิลูกทำไมอะถามทำไม เปล่าหรอกแม่เพียงแต่ผมไม่อยากจะเชื่อแล้วล่ะไอ้เรื่องบาปเนี่ย ก็ตอบแม่ไปอย่างไม่รู้สึกเกรงใจทำเอาแม่งงไปนิดๆที่เมื่อได้ฟังพูดออกไปอย่างนั้นก็ย้อนถาม แล้วนี่ลูกเอาคำพูดจำพวกนี้มาจากไหนนี่ลูกไม่เคยดื้ออย่างนี้มาก่อนนี่นะ ทำไมวันนี้ลูกถึงพูดกับแม่อย่างเงี้ยบอกแม่สิ ก็เพราะผมเห็นตาในแกฆ่าสัตว์ทุกวันแต่ผมไม่เห็นแกเป็นอะไรสักหน่อยนึง เมื่อคุณนิยม พูดจบแม่ก็นั่งนิ่งไปชั่วอึดใจอย่างใช้ความคิด แล้วก็ดึงคุณนิยมเข้าไปกอดแล้วก็ลูบหัวไปมา ลูกเอ๋ยไม่มีพ่อแม่คนไหนที่จะไม่รักลูกหรอก ไอ้ที่พ่อแม่พยายามอบรมสั่งสอนลูกก็เพราะพ่อแม่ไม่อยากให้ลูกตกระกำลำบากเพราะความประพฤติไม่ดี ไม่ว่าจะทางไหน ที่ลูกเห็นไอ้ในมันนะมันก็จริงอยู่หรอกแต่ลูกจงเชื่อแม่และจำคำพูดของแม่ไว้เถอะ ไม่วันใดวันหนึ่งละผลกรรมที่ไอ้ในมันทำไว้อะสักวันหนึ่งผลกรรมมันจะต้องย้อนสนองเข้ากับมันอย่างแน่นอนลูกเชื่อแม่เถอะ คุณนิยมก็มองสบตาแม่อย่างเข้าใจแล้วก็รับปากกับแม่ ค่ะแม่ต่อไปผมจะเชื่อแม่คนเดียวไม่เชื่อตาในอีกแล้ว แม่ก็ยิ้มอย่างโล่งอกก็กอดลูกไว้แน่น หนึ่งปีให้หลังตาในก็ยังอยู่เหมือนเดิม คือยังไม่เลิกการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตจนกระทั่งคุณนิยมเรียนใกล้จะจบชั้นป ห้า ก็ได้มีเหตุการณ์ที่ทุกคนไม่คาดฝันมาก่อนเกิดขึ้นกับตาใน คือประมาณสี่โมงเย็นวันนั้นมีเด็กคนหนึ่งวิ่งอย่างรีบด่วนเหมือนตกใจอะไรมาสักอย่างตรงไปบ้านของตาใน ปากก็ตะโกนเรียกยายน้อยยายน้อยยายน้อย ยายยายน้อยเร็วๆเข้ายายน้อยอยู่บ้านกำลังทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้ เมื่อได้ยินเสียงเด็กมาตะโกนออกมาดูถึงได้รู้ว่าเป็นเจ้านวลเด็กข้างบ้านก็ร้องถามไอ้นวลมีอะไรเหรอวิ่งหน้าตาตื่นมาเจียว ตาในอ่ะตาในโดนยิงนอนอยู่ริมป่าท้ายทุ่งนั่นรีบไปดูเถอะ ยายน้อยฟังเจ้านวลบอกว่าตาในโดนปืนเท่านั้นนะตกใจหน้าซีดไปเลย พอหายงงรวบรวมสติได้เท่านั้นนะปากก็ร้องลั่นขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านใกล้เคียง ช่วยด้วยช่วยด้วยพี่นายโดนยิงช่วยด้วยแล้วก็วิ่งไปยังที่ตาในนอนอยู่ พวกเพื่อนบ้านเมื่อได้ยินก็วิ่งตามไปดูด้วยความเป็นห่วง เมื่อทุกคนวิ่งไปถึงก็เห็นตาในนอนจมกองเลือดอยู่แต่ยังไม่ตายเพียงแต่สลบไป ก็ช่วยกันหามร่างตาในกลับมาบ้านเพื่อจะนำส่งโรงพยาบาล พอวันรุ่งขึ้นหลังจากที่ยายน้อยและเพื่อนบ้านที่ได้ช่วยพาตาในส่งโรงพยาบาลกลับมาบ้าน ก็เล่าให้พวกที่คอยฟังข่าวอยู่ทางบ้านว่าตาในเล่าให้ฟัง หลังจากแกฟื้นแล้วว่าปืนที่แกโดนนั่นน่ะไม่ใช่ของใครหรอกเป็นปืนของแกเองอะแหละ กล่าวคือหลังจากที่แกยิงนกได้หลายตัวแล้วแกก็ได้ขัดปืนไว้ใหม่เพื่อจะเตรียมยิงนกที่บินมาเกาะกินลูกไทรอีก พอแกง้างนกปืนยกประทับบ่าแล้วก็เล็งไปยังเป้าแกบอกว่ามองเป้าไม่ถนัดแกก็เลยเอาปืนลงจากบ่าเพื่อจะขยับไปตรงอื่นให้มันมองเป้าชัดกว่านี้ แต่ด้วยความรีบร้อนเนื่องจากแกกลัวนกจะบินหนีไปซะก่อน ก็ทำให้แกเผลอแล้วลืมเอานกปืนลงซะก่อนหรือจะเป็นเพราะเวรกรรมที่แกได้สร้างสมเอาไว้ก็ไม่รู้ ถึงเวลาที่แกจะต้องชดใช้แล้ว มือข้างหนึ่งของแกไปจับเอาปลายกระบอกปืนแล้วเอาปืนทำเป็นไม้เท้า เพื่อจะทรงตัวขยับไปหาเป้าใหม่พอแกยกปืนจะก้าวไปข้างหน้าแกเกิดขมำไปซะก่อนพานท้ายปืนกระแทกเข้ากับพื้นปืนลั่นเปรี้ยงขึ้นมา ตานายเล่าต่อไปว่าหลังจากปืนลั่นแล้วแกก็หมดสติไปเลยมารู้สึกตัวอีกทีก็มานอนอยู่โรงพยาบาลนี่แหละ เพื่อนบ้านก็เล่าต่อไปอีกว่าบาดแผลที่ตานายโดนปืนนะไม่น่าห่วงเท่าไหร่นักเพราะมันแฉลบไปไม่โดนอย่างจัง แต่ถึงยังไงก็ตาม ก็ทำให้แกต้องเข็ดขยาดแล้วก็เสียใจไปจนวันตายเลยทีเดียวเพราะว่าแกต้องสูญเสียลูกตาไปข้างหนึ่ง ตานายนอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเกือบครึ่งเดือน พออาการดีขึ้นก็ขอตัวกลับมานอนรักษาตัวที่บ้านเพื่อจะลดรายจ่าย เนื่องจากอาชีพการงานทางบ้านของแกก็ไม่ค่อยจะราบรื่นเพียงพอกินพอใช้ไปวันๆเท่านั้นเอง เย็นวันหนึ่งหลังจากที่คุณนิยมกลับจากโรงเรียนมาถึงบ้านก็ทำภารกิจส่วนตัวเสร็จแล้วเห็นยังไม่มืด ก็เลยนึกอยากจะออกไปเดินเล่นยืดเส้นยืดสายซะหน่อยแล้วค่อยกลับมาอาบน้ำเพื่อกินข้าวเย็น พอดีเดินไปเจอตาไนเขาอีกซึ่งแผลของแกก็ยังไม่หายสนิท คุณนิยมก็ร้องทักแกอ้าวตา แผลยังไม่หายอีกเหรอ เออยังวะแต่ก็จวนจะหายแล้วละ ต่อไปยังจะ ตาจะไปยิงนกอีกเปล่าเนี่ย ตาเลิกไม่ได้หรอกเพราะเป็นหน้าที่ของตาจะต้องหาเลี้ยงครอบครัว เป็นเวลาหลายวันต่อมาพอแผลของตานายหายเป็นปกติดีแล้วก็จริงเหมือนอย่างที่แกเคยพูดไว้ พอแผลหายดีแล้วแทนที่แกจะรู้สึกสำนึกตัวกลับตัวสมัย กลับยิ่งทำบาปหนักไปกว่าเก่าซะอีกจนพวกชาวบ้านใกล้เคียงเขาพากันขนานนามแกว่าไอ้เพชฌฆาตตาเดียว เพราะคราวนี้แกทำบาปทั้งกลางวันและกลางคืนอย่างไม่ลดละ ทุกคนในย่านนั้นที่รู้เห็นการกระทำของตาในก็พาให้นึกสมเพชในตัวแกไปตามๆกัน ทุกคนต่างลงความเห็นกันว่าตายเมื่อไหร่นั่นแหละถึงจะหยุดการฆ่าสัตว์ตาในเอ้ยอยู่มาวันหนึ่งได้เกิดอุบัติเหตุกับตาในขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่แต่ตาในคนเดียวแม้แต่ลูกน้อยของแกที่ยังนอนแบเบาะก็พลอยได้รับเคราะห์ไปด้วย คือวันนั้นหลังจากที่ตาในกลับจากล่าสัตว์แกได้นกงั่งมาด้วยตัวหนึ่งแต่นกมันยังไม่ตาย พอมาถึงบ้านก็แกก็เอาพวกกระรอกกระจง ส่งให้เมียเอาไปถอนขนเพื่อจะทำแกงกินมื้อเย็น ส่วนตัวแกเองก็เอานกตัวนั้นไปผูกไว้บนบ้านแล้วก็กลับลงมาเพื่อจะช่วยเมียทำอีกคนหนึ่ง ตาในหารู้ไหมว่านกตัวนั้นแหละที่จะนำภัยพิบัติมาให้แกอีกครั้ง คือพอแกลงมาข้างล่างไม่นานนักลูกของแกที่กำลังนอนหลับอยู่บนบ้านก็ตื่นจากนอน พอเด็กน้อยตื่นขึ้นมาเหลียวซ้ายแลขวาไม่เห็นมีใครก็พอดีเด็กเห็นอาหันไปเห็นนกเข้า ด้วยความไม่รู้เดียงสาเด็กก็คลานเข้าไปหานกที่กำลังโดดโทงโทงอยู่ไม่ห่างจากตัวเท่าไหร่นัก พอเด็กคลานเข้ามาหาด้วยสัญชาตญาณความกลัวที่มีอยู่แล้วนกก็พยายามหนี แต่จะหนีไปได้ยังไงในเมื่อถูกตาไนเอาเชือกผูกไว้กับฟากพื้นบ้านน่ะคือบ้านตาไนเนี่ยก็ปลูกแบบกระท่อม ทีนี้พอหนีไม่พ้นนกก็หันมาสู้ใช้ปากที่แหลมคมจิกมาที่เด็ก เด็กน้อยโดนนกจิกก็เจ็บร้องลั่นบ้านเลย ตาในเมื่อได้ยินลูกร้องก็วิ่งขึ้นไปดูแต่ช้าไปแล้วนกจิกเอาลูกของแกเป็นแผลสลายแผลแล้วกว่าจะไปถึง ยังผลให้ลูกน้อยของแกต้องเสียลูกตาไปด้วยอีกข้างหนึ่ง เมื่อตาในขึ้นไปถึงเห็นสภาพของลูกเข้าอย่างที่ช่วยเหลืออะไรไม่ได้เพราะมันสายไปเสียแล้ว แกก็รู้สึกเสียใจแล้วก็โกรธแค้นนกตัวนั้นไปนั้นมาก ด้วยความโกรธจัดก็คว้ามีดอิโต้หมายจะสับนกออกเป็นชิ้นๆแต่ความโมโหอย่างสุดขีดทำให้แกพลาดท่าต้องเจ็บตัวอีกครั้ง คือแกยกมือสุดเอื้อมพอตวัดมีดลงไปมีดมันไปติดขัดเข้ากับหลังคาก็ทำให้เสียจังหวะมีดพลาดไปโดนหน้าแข้งของแกเข้า ทำให้แกร้องเสียงหลงออกมาอย่างลืมตัวโอ้ย ส่วนเมียที่กำลังถอนขนกระรอกอยู่ข้างล่างได้ยินเสียงผัวร้องโอ้ยก็ให้นึกสงสัย ทิ้งกระรอกขึ้นไปดูอีกคนนึงพอขึ้นไปถึงก็เห็นบาดแผลของผัวแล้วก็เห็นลูกซึ่งโดนนกจิกถึงก็ปล่อยโฮออกมาอย่างไม่รู้ตัวเพราะความสงสาร ปากก็พูดโถลูกแม่ไม่น่าเลย เสร็จแล้วก็จัดแจงพาลูกไปโรงพยาบาลส่วนตานายนั้นก็จัดการทำแผลเอาเองที่บ้านเพราะว่าแผลไม่มากเท่าไหร่นัก กว่าแผลจะหายเป็นปกติดีตานายต้องอยู่บ้านไม่ได้ออกไปยิงนกตกปลาร่วมครึ่งเดือนเห็นจะได้ แต่พอแผลหายดีแล้วแกก็ยังเอาอีกก็แหละ ซึ่งทีแรกเนี่ยคุณนิยมคิดอยู่ในใจว่าโดนซ้ำสองแบบนี้คงจะเข็ดขยาดไปนาน แต่ที่ไหนได้แกกลับทำเหมือนว่าไอ้ที่แล้วมาไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับแกเลยเอ๊ะคนอะไรแปลกพิลึก นี่แหละครับการทำเวรทำกรรมไว้กับชีวิตของคนอื่นตัวเองก็เลยต้องตกอยู่ในสภาพอย่างนี้ คิดแล้วก็น่าสงสารตาในแต่ใครจะช่วยแกได้เพราะว่าแกทำตัวของแกเอง ก็สุดแล้วแต่เวรกรรมที่แกทำไว้จะลิขิตชีวิตของแกต่อไป อยู่มาไม่นานสักเท่าไหร่เป็นช่วงฤดูฝนได้มีเหตุการณ์ที่ผิดปกติเกิดขึ้นในหมู่บ้านอีกครั้งหนึ่ง คือในตอนเช้าวันหนึ่งได้มีฝูงลิงไม่รู้มาจากไหนเต็มไปหมด ปกติธรรมดาแล้วหมู่บ้านที่คุณนิยมอยู่ตั้งแต่จำความได้ไม่เคยเห็นลิงเลย วันนั้นเป็นวันแรกในชีวิตที่ได้เห็นลิงตัวจริง วันนั้นชาวบ้านที่รู้ข่าวต่างก็พากันมาดูฝูงลิงอย่างไม่ขาดสายเหมือนกัน ซึ่งในกลุ่มของชาวบ้านที่มาดูลิงวันนั้นก็มีตาในของเรา รวมอยู่ด้วยคนหนึ่ง และเมื่อหลายๆคนมารวมกันเข้าต่างคนต่างก็ออกความคิดเห็นไปต่างๆนานา และผลที่สุดชาวบ้านก็สรุปกันว่าลิงฝูงนี้ต้องเป็นลิงของเจ้าพ่ออย่างแน่นอน เพราะดูท่าทางมันเชื่องแล้วก็ไม่ทำอะไรคนด้วย หลายๆคนก็ลองเอาของส่งให้พวกลิงก็รับไปกินแต่โดยดีเหมือนกับไม่ใช่เป็นสัตว์ป่าดูท่าทางมันเรียบร้อยชอบกล ชาวบ้านเมื่อเห็นอย่างนั้นต่างก็ไปหาของมาให้ลิงกินกันทั้งวันเลยในวันนั้น แต่ตาในกลับไม่คิดเหมือนอย่างชาวบ้านเขาแต่กลับพูดกับเมียของแกบอกว่าเดี๋ยวกูจะยิงลิงพวกนี้สักตัวจะลองกินดูซิว่าเนื้อลิงมันจะอร่อย ขนาดไหน เมียตาในแกไม่เห็นด้วยกับการที่จะไปยิงลิงฝูงนั้นแกก็บอกกับตาในบอกอย่าไปทำอะไรเขาเลยเขาไม่ได้มารบกวนอะไรเรา เราอย่าไปรบกวนเขาเลยแล้วก็อีกอย่างชาวบ้านเขาก็รักลิงพวกนี้นะ ถึงแม้เมียจะพูดบอกยังไงตาในก็ไม่ยอมเชื่อฟังคำห้ามปราม แกก็กลับพูดออกมาว่าไอ้พวกชาวบ้านพวกนี้มันบ้า พอรุ่งเช้าตาในก็ออกจากบ้านตั้งแต่ยังไม่สว่างดีเพราะว่าแกไม่อยากให้ชาวบ้านเห็นว่าแกไปยิงลิง ตาในเที่ยวเดินหาอยู่พักหนึ่งก็เจอลิงกำลังออกหากินตามปกติของวันใหม่ แต่พวกลิงมันไม่รู้หรอกว่าไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่งในฝูงนี่ดวงกำลังจะขาดอยู่ในกี่ไม่กี่วินาทีข้างหน้านี้แหละ ตาในยืนดูหมู่ลิงอยู่อึดใจเดียวก็ยกปืนเล็งไปยังลิงตัวใหญ่กว่าเพื่อนในจำนวนนั้น พอเล็งได้ที่แล้วก็เหนี่ยวไกเสียงเปรี้ยง ทำให้ลิงตัวอื่นๆตกใจหนีอย่างไม่คิดชีวิต คงเหลืออยู่ตัวเดียวที่ถูกปืนเท่านั้นแต่ยังไม่ตาย มันก็พยายามเอื้อมมือไปรูดใบไม้เอามาอุดรูกระสุนเพื่อไม่ให้เลือดออก แทนที่ตานายเห็นแล้วจะเกิดความสงสารกลับยกปืนขึ้นใหม่แล้วยิงไปอีกนัดหนึ่ง ทำให้ชาวบ้านที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงพอได้ยินเสียงปืนถึงสองนัดซ้อนก็วิ่งมาดู ก็ปรากฏว่าตานายยิงลิงตกลงมาชักดิ้นกระเดวกระเดวอยู่แล้วหนึ่งตัว ก่อนที่ลิงตัวนั้นจะตายมันยกมือขึ้นทำท่าเหมือนจะไหว้ขอชีวิต แต่ทนพิษบาดแผลไม่ไหวในที่สุดลิงก็ตายอย่างน่าอนาถต่อหน้าชาวบ้านที่วิ่งมาดู เมื่อชาวบ้านเห็นอย่างนั้นก็รุมสาปแช่งตาในต่างๆนานา ฝ่ายตาในแกก็ไม่ได้ใส่ใจกับคำด่าสาปแช่งของชาวบ้าน เมื่อเห็นว่าลิงตายแล้วก็เข้าไปจับหิ้วเดินกลับบ้านอย่างทองไม่รู้ร้อน ดูเอาเถอะถ้าโลกเรานี่มีคนอย่างตาในสักสิบเปอร์เซ็นต์ในสัตว์คงไม่มีเหลืออยู่ให้เราเห็นหรอก และจากวันนั้นเป็นต้นมาลิงที่เหลือไม่เคยมาปรากฏให้ใครได้เห็นอีกเลย ต่อมาได้มีอาเพศเกิดขึ้น ผู้เฒ่าผู้หนึ่งในหมู่บ้านได้ถูกวิญญาณเข้าแฝงเร้นแล้วพูดบอกว่าไอ้นายมันใจร้าย มันโหดเหี้ยมผิดมนุษย์มันฆ่าแม้กระทั่งลูกศิษย์ข้า แล้วมันจะต้องเสียใจ สักวันหนึ่งมันจะต้องเสียใจพวกเอ็งคอยดูเถอะข้าจะทำให้มันรู้สึกเสียบ้าง ที่ข้ามาวันนี้ข้ามาบอกให้พวกเอ็งรู้ไว้ข้าไปแล้ว พอสิ้นเสียงผู้เฒ่าก็ล้มอย่างคนสิ้นสติ พักเดียวก็ฟื้นเห็นผู้คนนั่งกันเต็มบ้านไปหมดก็ตกใจ นี่มันอะไรมันเกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่กันเต็มบ้านอย่างนี้ฮะ ชาวบ้านก็เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้แกฟังตั้งแต่ต้นจนจบ แกก็พยักหน้ารับรู้ตามเหตุการณ์แล้วก็ถอนหายใจเบาๆเออเวรกรรมของไอ้นายมัน อยู่มาไม่นานเมียตาในตั้งท้องทำให้ตาในและยายน้อยเนี่ยดีใจเป็นอย่างมากที่จะมีลูกอีกคน พอยายน้อยครบกำหนดคลอดแต่ว่าเด็กที่คลอดออกมานั้นมันไม่เหมือนกับเด็กทั่วไป หน้าเหมือนลิงตัวที่ตาในยิงตายวันก่อนไม่มีผิดเพี้ยนเลยแม้แต่น้อย เมื่อตาในเห็นสภาพหน้าตาลูกที่เพิ่งคลอดออกมาใหม่เข้าเท่านั้นแหละแกก็รู้สึกเสียใจแล้วอีกอย่างก็อายชาวบ้าน ที่มีลูกหน้าเหมือนลิง จนในที่สุดตาในก็เอาลูกของแกที่เพิ่งคลอดออกมาไปฝังเสียโดยที่แกบอกกับชาวบ้านบอกว่าลูกแกตายตั้งแต่คลอดออกมาแล้ว แต่ความจริงย่อมหนีความจริงไม่พ้นเพราะอย่างน้อยก็หมอตำแยคนหนึ่งละที่รู้ความจริง ดูเอาเถอะครับว่าตาในแกเป็นคนประเภทไหนแม้กระทั่งลูกตัวเองแท้ๆก็ยังฆ่าได้ลงคอ การฆ่าสัตว์ตัดชีวิตธรรมดาก็บาปพออยู่แล้วนี่ยังมาฆ่าลูกตัวเองได้อีก หัวใจแกเป็นก้อนเนื้อหรือเปล่าถึงได้อำมหิตอย่างนี้ ครั้นต่อมาได้ไม่นานนักตาในโดนฟ้าลงโทษถึงกับจบชีวิตอย่างน่าอนาถ นี่แหละครับการทำบาปทำกรรมเอาไว้บาปกรรมนั้นก็ต้องตอบสนองอย่างแน่นอนแล้วแต่จะช้าหรือเร็วเท่านั้นเอง เช่นบาปกรรมที่ตาในได้ทำไว้กับสัตว์แล้วก็ลูกของแก ในที่สุดตาในก็ต้องจบชีวิตด้วยการถูกฟ้าผ่า ฟ้าลงทัณฑ์เสียเอง ท่านผู้ฟังที่เคารพ เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ในเรื่องกฎแห่งกรรม ขอให้ท่านทั้งหลายหมั่นสร้างความดีสร้างกุศลแผ่เมตตา อย่าคิดทำแต่บาปกรรมถ้าเราทำแต่ความดีไม่ผิดศีลธรรมฟ้าดินมีเหรอครับจะลงโทษอย่างตาใน การทำงานหารายได้มาเลี้ยงดูตัวเองและครอบครัว เป็นภาระหน้าที่และความจำเป็นของมนุษย์ทุกรูปทุกนาม แต่มีหลายอาชีพที่เว้นได้ก็ควรเว้นเลิกได้ก็ควรเลิก แล้วก็หันเหไปทำอาชีพอย่างอื่นจะดีกว่า นั่นก็คืออาชีพที่เบียดเบียนทำลายชีวิตผู้อื่นเช่นอาชีพฆ่าสัตว์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเป็ดไก่หมูวัวหรือว่าปลาเป็นต้น คงจะมีหลายท่านค้านว่า ถ้าหากไม่ทำอาชีพที่ว่านะคือฆ่าสัตว์ตัดชีวิตแล้วจะให้ไปทำอาชีพอะไรล่ะ เพราะความรู้ความสามารถอย่างอื่นไม่มี ถ้าไม่ทำอาชีพที่ว่านี้ก็คงจะอดตายแน่ บางคนพูดดื้อๆง่ายๆว่ากลัวอดมากกว่ากลัวบาป ท่านที่ไม่กลัวบาป แล้วยินดีที่จะทำบาปทำอกุศลกรรม เพราะอ้างว่ากลัวอดนั้น เดี๋ยวลองฟังเรื่องนี้ดูก่อนครับ เรื่องนี้พระอาจารย์เอี่ยมวัดสามจีนใต้เล่าให้พันโทพระพินิสราได้บันทึกไว้ การบันทึกไม่ได้ระบุปีพศเอาไว้ เพียงแต่บอกว่าในคงอยู่ตำบลหัวตะเข้จังหวัดสมุทรปราการมีอาชีพทำนา เมื่อทำนาปลูกข้าวเอาไว้กินเองบ้างขายบ้าง คาดเดาว่าฐานะของนายคงคงจะไม่มั่งคั่งร่ำรวยแน่นอนด้วยเหตุนี้นายคงก็เลยต้องมีอาชีพเสริม เพื่อหารายได้เพิ่มอีกอย่างหนึ่ง นั่นก็คือรับจ้างตอนควาย และนายคงก็ได้รับการยกย่องจากชาวบ้านละแวกเดียวกันว่าหมอตอนควายอย่างเต็มภาคภูมิ วิธีตอนควายในสมัยก่อนเข้าขั้นทารุณทีเดียว การตอนควายตัวผู้จะต้องเตรียมการพอสมควร ขั้นแรกจะต้องหาหลักที่มั่นคงแข็งแรงเพื่อมัดควายติดกับหลักให้แน่นชนิดกระดิกไม่ได้ จากนั้นก็นำวัวควายที่ต้องการตอนมามัดตรึงกับหลักอย่างแน่นหนามั่นคง ต่อไปก็เป็นหน้าที่ของหมอตอนควาย วิธีตอนนั้นมีอยู่สองวิธีวิธีแรกใช้เชือกผูกรวบโคนอัณฑะเอาไว้ให้แน่น แล้วใช้ค้อนไม้นี่ทุบลูกอัณฑะให้แตก จากนั้นก็ใช้น้ำมันยาชโลมเอาไว้ วิธีนี้ทำให้วัวควายที่ถูกตอนได้รับความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัสแล้วก็ทุกข์ทรมานไปอีกนาน กว่าลูกอัณฑะที่ถูกทุบและอักเสบจนบวมเป่งจะค่อยๆยุบและฝ่อไปในที่สุด วิธีตอนแบบที่สองใช้มีดผ่าลูกอัณฑะแล้วก็ตัดเอาลูกอัณฑะออกไป จากนั้นก็เย็บรอยผ่าเสีย วิธีนี้วัวควายไม่ค่อยเจ็บปวดทรมานนานเท่าไหร่ แต่การผ่าและตัดลูกอัณฑะเสี่ยงต่อการติดเชื้อสูงมาก นายคงรับจ้างตอนควายมาเรื่อยๆมีวัวควายที่ได้รับความเจ็บปวดทรมานจากการถูกตอนนับร้อยตัว ซึ่งนายคงก็ไม่เคยรู้สึกสงสารและเวทนามันเลยเพราะว่าคิดว่ามันเป็นสัตว์เป็นวัวควาย ไม่สนใจว่ามันจะเจ็บปวดรวดร้าวมากมายขนาดไหนขอให้ตัวเองได้เงินค่าจ้างมาแกก็พอใจแล้ว กาลเวลาผ่านไปกระทั่งนายคงมีอายุได้หกสิบปีเศษ อยู่ดีๆลูกอัณฑะของนายคงก็เกิดอักเสบบวมขึ้นมา หายากินยาทา รักษายังไงก็ไม่หาย นับวันอาการอักเสบทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ทำให้นายคงได้รับความเจ็บปวดทุกข์ทรมานเหลือกำลัง เมื่อมีอาการบวมเป่งเต็มที่ก็แตกออกมีน้ำเลือดน้ำหนองไหลออกมา นายคงหายามาทาพออาการเริ่มจะทุเลาแผลใหม่ก็พุขึ้นมาอีก นายคงได้รับความเจ็บปวดทรมานอย่างแสนสาหัสเป็นเวลานานนับปี นอนร้องครางโอยโอยทั้งวันทั้งคืนเป็นที่น่าสลดสังเวชแก่ผู้พบเห็น ลูกหลานญาติพี่น้องก็ไม่รู้จะช่วยเหลือได้ยังไง ในที่สุดลูกอัณฑะถึงกับเน่าหลุดออกมา แต่แผลอักเสบที่เป็นน้ำหนองก็ไม่ยอมหาย นายคงต้องทนทุกข์ทรมานต่อมาอีกนานเป็นเดือนจึงได้ถึงแก่ความตาย เนื่องจากทนต่อความเจ็บปวดต่อไปไม่ไหว ระหว่างที่นายคงนอนป่วยเพราะลูกอัณฑะบวมอยู่นั้น ได้พร่ำรำพันเสียใจ ที่ตนเคยตอนวัวตอนควายมามากต่อมาก แล้วก็เพิ่งคิดได้ว่าวัวควายเหล่านั้นก็คงเจ็บปวดรวดร้าวลูกอัณฑะเช่นเดียวกับตัวเหมือนกัน ด้วยเหตุนี้อกุศลกรรมที่ทำไว้จึงได้สนองแก่ตัวอย่างที่กำลังเผชิญอยู่ เรื่องของผลแห่งอกุศลกรรมที่นำมาเล่าให้ท่านทั้งหลายได้ฟังไว้วันนี้นะครับ ถึงจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลายสิบปีแล้วก็แล้วแต่ ก็อาจจะมีส่วนสะกิดใจให้ได้คิดบ้างนะครับสำหรับท่านที่ไม่กลัวบาปอยู่ในขณะนี้ แต่ถ้าหากว่ายังไม่ได้คิดและยังไม่มีความเชื่อในเรื่องกฎแห่งกรรมอยู่อย่างเหนียวแน่นเช่นเดิมก็ต้องระวังตัวหน่อยนะครับ ว่าอย่าให้ถึงกับคิดได้ก็สายเสียแล้วก็แล้วกัน เรื่องที่พันโทพระพินิสราได้บันทึกไว้อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องผลกรรมของการด่าพระด่าเจ้าพระรุสวาทพระสงฆ์ เรื่องนี้พระยาวจีสัตยารักษ์เป็นคนเล่าให้พันโทพระพินิสราฟัง ว่าประมาณปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า หลวงวิจารณ์รับราชการเป็นกรรมการจังหวัด มีหน้าที่ตรวจตามวัดต่างๆ หลวงวิจารณ์เป็นผู้มีความรู้ในเรื่องพระธรรมวินัยแตกฉานพอสมควรเพราะว่าเคยบวชเรียนจนสอบได้ปริญญา หลังจาก สิกขาลาเพศออกมาแล้ว ก็รับราชการแล้วก็มีครอบครัวตามวิสัยปุถุชนคนทั่วไปโดยตั้งบ้านเรือนอยู่ที่ตำบลเจ็ดเสมียนจังหวัดราชบุรี หลวงวิจารณ์ผู้นี้เป็นคนบ้าอำนาจหลงในยศศักดิ์อย่างยิ่ง อีกทั้งยังมีนิสัยสันดานหยาบกระด้างไม่มีความเคารพศรัทธาในพระรัตนตรัยทั้งๆที่ตัวเองก็เคยบวชเคยเรียนมาแล้ว เวลาหลวงวิจารณ์ไปตรวจตามวัดตามวาจะเรียกพระสงฆ์สามเณรมาสอบถามความรู้เหมือนกับคอยจ้องจับผิด ถ้าพระเณรตอบถูกก็รอดตัวไปแต่ถ้าตอบผิดพลาดจะถูกหลวงวิจารณ์ด่าว่า สับโขกเอาด้วยวาจาหยาบหยาบคายๆต่างๆนานา ไม่มีความเคารพเกรงใจผู้ใดทั้งสิ้นแม้แต่พระสงฆ์ผู้มีอาวุโสพรรษาหลวงวิจารณ์ก็ไม่ไหวหน้า ความเลวของหลวงวิจารณ์อีกประการหนึ่งก็คือ หากไปตรวจวัดไหนก็มักจะชอบขอสิ่งของของสงฆ์ของวัดนี่ดะไปหมด หากพระท่านให้ก็ดีไป ถ้าพระไม่ให้เพราะว่าไม่ใช่สิ่งของของท่านแต่ว่าเป็นสมบัติของสงฆ์ พระรูปนั้นแล้วก็วัดนั้นก็ตกที่นั่งลำบากหน่อยเพราะว่าหลวงวิจารณ์จะคอยกลั่นแกล้งจ้องจับผิดไม่ลดละ หลวงวิจารณ์ดำรงชีพอย่างไม่ถูกต้องทำนองคลองธรรมมาจนมีอายุได้ห้าสิบปี ก็เกิดล้มป่วยเป็นไข้ที่บ้านเจ็ดเสมียนของตัวเอง อาการป่วยนับว่าแปลกประหลาดเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าหลวงวิจารณ์จะรู้สึกร้อนที่บริเวณหน้าอกเหลือกำลัง ร้อนทั้งภายนอกผิวหนังและร้อนทั้งภายในอก ทุกข์ทรมานถึงขั้นดิ้นรนร้องครวญครางอย่างน่าเวทนา บุตรภรรยาไปตามหมอมาให้ยารักษายังไงอาการเร่าร้อนทุรนทุรายก็ไม่ยอมผ่อนยอมคลาย คุณหลวงต้องร้องขอให้บุตรภรรยาคอยตักน้ำเย็นราดลงบนหน้าอกเรื่อยๆความเร่าร้อนถึงค่อยบรรเทาลงบ้าง ถ้าหยุดรดน้ำบนหน้าอกความร้อนก็จะเริ่มขึ้นมาอีก หลวงวิจารณ์เจ็บป่วยด้วยโรคประหลาดนี้ไม่ยอมหาย บุตรภรรยาและญาติผู้มาช่วยเฝ้าไข้ต่างก็อิดหนาระอาใจไปตามๆกัน เพราะหลวงวิจารณ์ให้รดน้ำหน้าอกไม่ให้หยุด หยุดรดเมื่อไหร่ก็จะดิ้นรนร้องโวยวายว่าร้อนที่หน้าอกเหลือจะทน ผู้เฝ้าไข้ก็จำเป็นต้องตักน้ำรดให้แทบไม่ต้องทำอะไร กระทั่งใต้ถุนตรงกับที่หลวงวิจารณ์นอนป่วยอยู่นั้นกลายเป็นแอ่งน้ำขนาดใหญ่เพราะว่าน้ำซึ่งตักราดลงบนหน้าอกไหลตกลงไปตลอดวันตลอดคืน หลวงวิจารณ์ทนทุกข์ทรมานอย่างนี้ยาวนานถึงปีเศษถึงได้สิ้นใจตายไปอย่างหาความสงบไม่ได้ หลังจากปลงศพหลวงวิจารณ์เรียบร้อยแล้วบุตรภรรยาของหลวงวิจารณ์ก็ได้อพยพแยกย้ายออกไปจากตำบลเจ็ดเสมียนแล้วก็ไม่หวนกลับมาอีกเลย นายเชยผู้ถ่ายทอดเรื่องนี้ให้พระยาวจีสัตยารักษ์รับรู้ เป็นผู้ที่รู้เรื่องของหลวงวิจารณ์ละเอียดพอสมควรเนื่องจากหลวงวิจารณ์เคยไปตรวจตามวัดในท้องที่แขวงอำเภอบางคนทีอยู่เนืองๆนายเชยตอนนั้นเป็นพระบวชอยู่ที่วัดจึงได้รู้เห็นเหตุการณ์โดยตลอด ครับนั่นก็เป็น เรื่องของบาปของเวรอีกเรื่องหนึ่งครับ วันนี้เวลาหมดแล้วท่านผู้ฟังที่เคารพขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์ยอดพบกันใหม่วันต่อไปครับสวัสดีครับ